สิ่งที่เรือกระบุรีไปทำจริงๆคืออะไรถ้าไม่ใช่ไปเทียบเรือ เรือกระบุรีไปเพื่อที่จะโยนเชือก ไปให้เรือสุโขทัยผูกแล้วก็หวังว่าจะลากกับสัตหีบเป็นคำสั่งจากไอ้โม่งคนไหนก็ไม่รู้ คนที่อยู่บนเรือกระบุรีก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันปัญญาอ่อน ใครมันคิดก็ไม่รู้ แต่ก็ทำเพราะเป็นคำสั่ง พอไม่สำเร็จแผนสองคือการพยายามไปใกล้ที่สุดเพื่อที่จะเอาเครื่องสูบน้ำไปให้ เรือเอียงแปดสิบองศาจะพยายามเอาเครื่องสูบน้ำไปให้ นี่ก็บ้าบอคอแตกมั่วไปหมดแต่ก็ต้องทำเหมือนกันเรือกระบุรีก็พยายามทำให้เห็นว่าทำแล้วนะ แต่ทำไม่ได้ไม่มีการโยนชูชีพลงไปช่วยไม่มีการโยนแพยางลงไปช่วยแต่อย่างใด ท่านประธานครับ ข้อเท็จจริงทั้งหมดที่ผมพูดมานี้ ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าเรือสุโขทัยสภาพมันก็ไม่ไหวตั้งแต่แรกอยู่แล้วยังไงน้ำก็เข้าเรือยังไงมันก็ล่มจะเอาใครมาเป็นผู้การเรือมันก็จมอยู่ดี แต่เรือสุโขทัยที่มันต้องจมแน่ๆเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าจะต้องมีคนตาย การที่ วันนั้นเนี่ยมีเรืออีกสองลำครับที่เกยตื้นเพราะคลื่นลมแรงแต่ก็ไม่ได้มีใครตายและที่สำคัญที่ยังไม่มีใครพูดคือยังมีเรืออีกเป็นสิบเป็นร้อยลำในวันนั้นที่ไม่ล่ม เพราะมันจะ คือมันจะกระจอกเกินไปอ่ะถ้าท่านจะบอกว่าคลื่นลมทำให้เรือของท่านล่มอ่ะ กลับมาที่เรือสุโขทัยครับมีเวลาอย่างน้อยตั้งหกชั่วโมงในการ หาวิธีช่วยเหลือปล่อยปละละเลยจะเอาเรือกลับสัตหีบให้ได้ไม่รู้ทำไมไม่ได้ห่วงใยชีวิตของคนบนเรือเลย ท่านประธานครับผมไม่รู้ว่าไอ้โม่งคือใครหรอกครับแต่รู้ว่าที่ต้องรับผิดชอบแน่ๆเนี่ยก็คือกองเรือภาคหนึ่งสปกทรและก็กองเรือยุทธการสามหน่วยงานนี้ในฐานะหน่วยสั่งการได้ปล่อยให้เรือสุโขทัยเอียงเกินสี่สิบองศาแล้วยังฝืนเดินทางต่อโดยที่ไม่สั่งห้าม หน่วยสั่งการเมื่อเห็นว่าผู้การเรือไม่ยอมประกาศสละเรือสักทีทั้งๆที่จมแน่ๆก็ไม่ทักท้วงหน่วยสั่งการที่ส่งความช่วยเหลือไปให้แค่เรือกะบุรีลำเดียวที่เหลือกว่าจะมาถึงตีหนึ่ง ท่านประธานผมขออีกสักสองนาทีครับ ผู้บังคับบัญชาของทั้งสามหน่วยงานมีส่วนต้องรับผิดชอบหรือเปล่าครับท่านประธาน แต่วันนี้เสทรก็ขึ้นไปเป็นผู้ช่วยผบทรแล้ว ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการวันนี้ขึ้นเป็นผบทรแล้ว ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นการสอบสวนในทางลับที่ทรทำอยู่ แล้วก็กำลังจะสรุปในเร็วๆนี้ได้สอบสวนบุคคลเหล่านี้บ้างหรือเปล่า ไม่มีใครรู้ครับเพราะทำเป็นความลับ ไม่รู้ว่าได้เรียกคนนี้พวกนี้มาสอบหรือเปล่า สี่คน จากห้าหน่วยงานเนี้ยอันนี้คือรวมผู้การเรือด้วยเนี่ยได้สอบใครบ้าง แล้วเราจะเชื่อมั่นผลการสอบได้อย่างไรครับในเมื่อแค่รายชื่อกรรมการสอบที่ทำมาแล้วสิบห้าเดือนเนี่ยเรายังไม่รู้เลย เราเคยหวังนะครับท่านประธานว่าจะได้ความจริงจากผู้รอดชีวิต แต่พอเริ่มมีคนไปสัมภาษณ์ผู้รอดชีวิตแล้วก็ตอบว่าไม่มีเสื้อชูชีพเท่านั้นแหละ หลังจากนั้นก็โดนสั่งปิดปากหายตัวไปตลอดกาลไม่มีใครได้เจอผู้รอดชีวิตอีกเลยเจ็ดสิบหกคน เราเคยหวังครับว่าจะพึ่งการกู้ซากเรือขึ้นมาเพราะมั่นใจครับ ว่าเศษเหล็กมันไม่ตอแหล แต่มันก็ไม่ขึ้นมาจากน้ำอีกแล้ว และเราก็เคยหวังนะครับว่าโศกนาฏกรรมแบบนี้เนี่ยจะเห็นความจะเห็นจิตสำนึก ของลูกประดู่ ศักดิ์ศรีของลูกประดู่ที่จะ หาความจริงขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างความเป็นธรรมให้กับ ยี่สิบเก้า ศพนี้แต่ก็ไม่เกิดขึ้น แต่ไม่กี่สัปดาห์ก่อนท่านประธานผมได้ไปเห็นเอกสารฉบับหนึ่งครับที่ทำให้ผมรู้ว่าผู้บังคับบัญชาทั้งหลายเหล่านี้ที่ควรจะต้องรับผิดชอบต่อหายนะ ครั้งนี้เนี่ยจะไม่ถูกเรียกสอบเลย ทำไมเหรอครับท่านประธานเริ่มจาก ประธานกู้เรือที่ทำมาสิบห้าเดือนสุดท้ายก็ล้มเหลวไม่ได้กู้แล้ว คือท่านผบ.กองเรือยุทธการ หน้าก่อนนี้หน้าหน้าก่อนหน้านี้นะครับหน้านี้ผบ.กองเรือยุทธการที่ เป็นคนที่จะซวยมากที่สุดถ้าเรือมันพ้นน้ำขึ้นมาเพราะตัวเองรับผิดชอบเตรียมเรือเต็มๆก็เป็นคนดูเรื่องกู้เรือมันก็ไม่แปลกที่จะกู้ไม่สำเร็จ พอกู้ไม่สำเร็จมันทำให้คณะกรรมการชุดนี้ก็ไม่ต้องทำงานมาสิบห้าเดือนแล้วครับขอดูรายชื่อกรรมการหน่อยครับ เสทรครับผอ.สปกทรเป็นประธาน สีเขียวๆเนี่ยคือคนที่จะต้องดูแลในส่วนของการสั่งการ ส่วนสีเหลืองเนี่ยเป็นหน่วยเตรียมเรือ มีทั้งกรมอู่ทหารเรือที่รับผิดชอบเรื่องการซ่อมเรือก็เป็น รองประธาน อีกอีกชุดหนึ่งครับคณะอีกชุดหนึ่ง ทางขวามือ สีเหลืองก็แทบจะทั้งหมดแล้วครับมาจาก กองเรือยุทธการไม่ต้องคาดหวังหรอกครับ ว่าผลสอบมันจะเป็นยังไงยังไงผู้การเรือก็ซวยคนเดียวถ้าแบบนี้ ท่านประธาน ล่าสุดผบ.ทรเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ครับมีนักข่าวถามว่า ตอนที่ดำลงไปแล้วพบรอยปริหน้าเรือเนี่ยเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงไหมผบ.ทรรีบตอบทันทีเลยครับไม่เกี่ยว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 เลยไม่เกี่ยวเลย ยังท่านไม่ใช่กรรมการสอบด้วยซ้ำท่านเป็นกรรมการกู้เรือท่านรู้ได้ไงว่าไม่เกี่ยว จะจบแล้วครับท่านประธานนิดเดียวสิบ สิบห้าเดือนครับที่เป็นความลับไม่เปิดเผยชื่อกรรมการสั่งปิดปากผู้รอดชีวิตทุกคนปาหี่แม่งทุกกระบวนการทุกขั้นตอนแบบนี้ใครจะเชื่อท่าน คนที่มีอำนาจสั่งการเรือสุโขทัยและอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดหายนะครั้งนี้กลับเป็นคนสอบสวนข้อเท็จจริงเสียเอง หันไปถามนายกได้ไหมครับท่านสุทินครับ ท่านทำยังไงกับ บิ๊กตอบิ๊กจอครับ ในเมื่อท่านห่วงว่าเขาจะมายุ่งกับกระบวนการสอบสวนท่านก็เด้งเขาไม่ใช่เหรอครับ ท่านท่านก็ทำแบบนี้ได้เลยครับ เพราะว่าผบตรกับผบเอ้ยกับรองผบตรเนี่ยก็คงไม่ได้ต่างอะไรกับผบทรกับรองผบทรหรอกทำไม่ยากนี่ ท่านเคยทำมาแล้วด้วย น่าจะใช้มาตรฐานเดียวกันได้ นี่จะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้ครับฉะนั้นเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนตั้งบุคคลภายนอกเข้าไปร่วมตรวจสอบแทนและเด้งบุคคลเหล่านี้ออกจาก ราชการก่อนนั่นคือสิ่งที่ท่านทำเป็นมาตรฐานอยู่แล้วท่านรัฐมนตรีครับสุดท้ายถ้าเป็นเรื่องอื่นเนี่ยผมก็คิดว่าท่านอาจจะทำตัวเป็นกลางได้ครับ หาทางประนีประนอมระหว่างประชาชนกับบรรดาผู้มีอำนาจในกองทัพเรือ แต่กับเรื่องนี้เนี่ยท่านเหยียบเรือสองแคมไม่ได้ ท่านต้องเลือกสักข้างครับ ระหว่างผู้มีอำนาจในกองทัพที่ต้องการเอาตัวรอด กับดวงวิญญาณยี่สิบเก้าดวงที่ต้องการความยุติธรรม ขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ